City พี่เห็นไหมข้างหลังผมนี่ไม่ใช่ BM นะ ไม่ใช่เบนซ์นะ นี่คือไฟท้าย Honda City ปี 2015 เจ้าของเก่าแต่งมาโคตรสวยเลย ขอโชว์ไฟแบบเต็มระบบหน่อย พี่ดูความสวยนะโอ้โหสวยวะสวยไหมโคตรสวยเลยอะสเกิร์ตรอบคันนะครับ มีแม็กมาให้ชุดหนึ่งแล้วพี่ดูภายในนะ ผมว่าพี่ต้องชอบช่างภาพให้ดูนี่มีกดปุ่มสตาร์ทด้วยเห็นไหมหน้าจอ Android เบาะหนัง ลูกค้าครับ ผมอยากจะบอกลูกค้าทุกท่านว่า รถคันนี้เจ้าของเก่าแต่งมาให้หมดนะครับ ไฟหน้า อัปเกรดฮะ อัปเกรดเป็นตัวใหม่ให้แล้ว ของแถมนี่มูลค่าเป็นแสนนะ แล้ววันนี้ฮะของมูลค่าของแต่งทั้งหมดเป็นแสนเอาไปเลยฟรีๆรถยังสวย การันตีตัวถังไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เจ้ารถคันนี้ ผมจะทำโปรโมชั่นลดราคาให้ด้วยครับ คันนี้ผมจัดราคาโปรโมชั่นให้เลยฮะจริงๆ ราคาท้องตลาดขายกันอยู่ที่ 300,000กลางๆลูกค้าครับ ผมลดราคาให้คันนี้เอาไป 269,000 บาท ลูกค้า 269,000 บาท ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะ คันนี้ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว ผ่อนเดือนละ 5,000 บาท ตลอดสัญญา